ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ108ปัญหาวิทยาศาสตร์ ตอน ภายใต้พื้นพิภพประกอบด้วยอะไรบ้าง ภายในใจกลางโลกของเราประกอบด้วยก้อนโลหะที่มีขนาดมหึมา ซึ่งเราเรียกว่าแกนของโลก โลหะที่ประกอบกันเป็นแกนของโลกนี้ เป็นเหล็กและนิกเกิล ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 7,000 กิโลเมตร ถัดจากแกนของโลกขึ้นมา จะมีชั้นหินที่เราเรียกว่า แมนเทิล หุ้มแกนของโลกอยู่ แมนเทิลจะหนาประมาณ 3,000 กิโลเมตร ถัดจากแมนเทิลจะเป็นเปลือกโลก ซึ่งเป็นส่วนที่บางที่สุด มีส่วนหนาประมาณ 5 กิโลเมตร เปลือกโลกเกิดจากแมกมาและซิมา ซึ่งเป็นหินหลอมละลายอยู่ภายใต้พื้นของโลก เมื่อเกิดแผ่นดินไหว ก็จะแทรกตัวขึ้นมาตามรอยแยกของหิน เมื่อเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นปล่องภูเขาไฟ ปล่องเล็กปล่องน้อยขึ้นมาอีก และถ้าแมกมาไหลในแนวราบโดยแผ่กระจายรอบๆ ก็จะเกิดเป็นที่ราบหรือที่ราบสูงได้แม้เราจะเรียนรู้ส่วนประกอบของเปลือกโลกอยู่บ้างว่า ประกอบด้วยแร่ธาตุ หินชนิดต่างๆมากมาย รวมทั้งถ้ำ แต่นักธรณีวิทยาก็ยังคงมุ่งศึกษาวิเคราะห์ส่วนประกอบของเปลือกโลกต่อไป เพราะเปลือกโลกได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันเนื่องมาจากแผ่นดินไหวถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมประเมินความพึงพอใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางด้วยนะคะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการ